สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนี่สิครับนะ ขนาดยายทู่นะยังเอ่ยปากชมพ่อพระเอกเลย นะครับ จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยในนิทานนี้ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ ต้องเข้าใจว่าพ่อพระเอกเนี่ย ผมเคยเล่าไทม์ไลน์ให้พี่ฟังแล้ว พ่อพระเอกเนี่ยเขาเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนบ้านๆเป็นคนทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียรับจ้างกรีดยางรับจ้าง ดำนารับจ้างทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินเข้าให้กับลูกๆไปเรียน เพื่อมาจุนเจือครอบครัว ผมชอบนิสัยพ่อพระเอกตรงนี้นะครับผมชอบแกตรงนี้แหละ นะครับชอบแกตรงที่ว่าแกเป็นคนทำมาหากินนะครับบางทีแกก็อารมณ์ร้อน แต่ก็หายไว โกรธง่ายหายไวแล้วก็เป็นคนใจดีเป็นคน ที่ผมชอบตรงที่ว่าขยัน ผมได้ยินมาหลายคนนะวันนี้ผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ยินคำนี้จากปากอีทู่ ซึ่งมันยืนยันได้ซึ่งก่อนหน้านั้นนะผมอยู่ในพื้นที่อ่ะ ชาวบ้านหลายคนพูดกันแบบนี้หมดเลยนะว่า พ่อพระเอกเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีขยัน บ้านใครมีงานบ้านใครมาอะไรไปช่วย ยกตรงยกโต๊ะยกตรงยกเต็นท์ ช่วยทุกอย่างช่วยทุกบ้าน นะครับขนาด น้องตุ๊กตาเนี่ยเสียเนี่ยเขาก็ยังช่วยนะเขาช่วยช่วยช่วยจนแบบ ช่วยทุกอย่างสุดท้ายก็อย่างที่เราเห็นกัน วันนี้ผมได้ยินจากปากไอ้ทู่เนี่ยมันก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งซึ่งผมได้ยินมาเกือบ10 หู ชาวบ้านที่ผมได้ยินมาไม่ใช่ชาวบ้านที่เป็นยูทูบเบอร์นะก็เป็นชาวบ้านทั่วไปซึ่งผมไปคลุกคลีไปตอนที่อยู่ในพื้นที่ เขาก็บอกว่าพ่อพระเอกเนี่ยเป็นคนขยัน นะครับคนขยัน คนหาเช้ากินค่ำเป็นคนที่มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับชาวบ้านนี่คือสิ่งที่ผมได้ยินมานะครับ เขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเขาเป็นคนตรงๆ อะไรที่ ช่วยชาวบ้านได้อะไรที่ เป็นประโยชน์ชาวบ้านหรือใครมาเอาเปรียบชาวบ้านนะแกไม่ยอม แต่อะไรที่มันเป็นประโยชน์ชาวบ้านแกช่วยแกเป็นคนจิตอาสา นะครับขนาดยายทู่เนี่ย เมื่อก่อนนี่ก็ไม่ได้อยู่ฝั่งเราใช่ปะล่ะ วันนี้ยายทู่ยังลั่นขึ้นมาเลยยายทู่ยังเอ่ยปากชมเลย แม่ทู่ยังเอ่ยปากชมเลยทุกคนก็ลองคิดดูดิครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคนไม่ได้มาอยู่ในพื้นที่ไม่รู้หรอก คนไม่ได้มาอยู่ในพื้นที่คนไม่ได้มาอยู่คลุกคลี อยู่ด้วยจะไม่รู้หรอกครับแต่ละคนที่คลุกคลีอ่ะอย่างพวกผมเนี่ยพวกผมไม่เคยคลุกคลีเคยอยู่ด้วย เคย อะไรมาด้วยกันเราจะรู้นิสัยเขาเป็นยังไง นะครับเขาเป็นคนตรงพ่อพระเอกอ่ะเป็นคนตรงแต่จริงใจ นะจริงใจ นะครับเขาไม่ชอบการเอาเปรียบกัน นะครับเขาไม่ชอบการเอาเปรียบ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมอ่ะ เขาเป็นคนจิตอาสาจริงๆนะ คนคนนี้จิตอาสา เป็นคนที่ จิตอาสาแล้วก็เป็นคนที่ ดีครับเป็นคนดี นะครับแต่วันนี้ นะครับ อยากไม่ใช่ว่าผมมาพูดอวยแกนะไม่ใช่ว่าผมมาพูดอวยเราพูด เราเอาความจริงมาคุยกันนะครับทุกท่านเราเอาความจริงมาคุยกันความจริงมันคือความจริงอ่ะมันไม่สามารถที่จะ หนีพ้นความจริงได้หรอกนะครับความจริงมันคือความจริง มันพูดยากเนาะทุกท่าน สงสารเขานะอันนี้พูดตรงว่าสงสารเขานะ สงสารเขาจริงๆนะผมสงสารนะครับสงสารแก ทุกวันนี้ผมไม่ได้โกรธแกนะผมบอกตรงๆเลยเพราะเรารู้นิสัยเขาไง เรารู้นิสัยเขาไงเราผมถึงไม่โกรธครับ ใครจะบอกว่าผมหน้าด้านหน้ามึนอะไรอยู่ ทำไมเขาไล่มึงตั้ง 3-4 ครั้งทำไมมึงยังหน้าด้านหน้าทนอยู่เพราะเรารู้นิสัยเขาหลายคนถามว่าทำไม ขนาดเมื่อคืนช่างตั้มพอลลี่ยังพูดเลยว่ามีช่องเดียวแหละก็คือพี่นาทีที่ ไม่ออกมาแฉไม่ออกมาด่าไม่ออกมาว่าเขาอันนี้ต้องยอมรับนะเมื่อคืนช่างตั้มเอ่ย คือเราไม่รู้จะไปแฉอะไรเขาว่าไอ้สี่เรารู้นิสัยเขาวันนี้เขาโกรธเรา ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกดีแล้วอารมณ์ดีแล้ว นะครับจริง นะครับแกเป็นคนอย่างนั้นแกน่าสงสารตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยผม ชาวบ้านอ่ะผมเชื่อว่าชาวบ้านเขาเข้าใจในตัวแกนะ เราเข้าใจเลยนะชาวบ้านทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ผมเชื่อว่าชาวบ้านหลายคนก็เริ่มสงสารเขานะเพราะพระเอกสิ่งที่เขาโดนเนี่ย แต่ว่าเขาไม่เข้ามายุ่งเรื่องคดีฟาร์มเขาไม่ยุ่งกันหรอก แต่เราพูดถึงเรื่องนิสัยอุปนิสัยของเขาเขาเป็นคนดี <coughs> เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือสังคมชอบเป็นคนจิตอาสา นะครับไปช่วยงานทุกบ้านไปมีหมู่บ้านมีโครงการอะไรมาให้ช่วย ตัดหญ้าถนนข้างทางทำใครรับจ้างดำนากูไป ไม่มีเงินให้ไม่เอาเอาข้าว มาให้ลูกๆกินที่บ้าน บ้านไหนไม่มีเงินทำงานเลี้ยทำงานแลกเอาเหงื่อไปแลกกับข้าว นะครับเขาเป็นอย่างนี้สิครับพ่อเอกอ่ะจริงๆเขาเป็นจริงๆแล้วผมก็ได้ยินมาหลายคนได้ยิน แล้วเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมยังได้ยินจากปากยายทู่ผมก็รู้สึกดีใจนะรู้สึกดีใจ ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้ยินคำนี้ซึ่งมันตรงกับข้อมูลที่เราได้มาสิครับมันตรงกับข้อมูลที่เราได้มาตรงนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ นะครับผมถึงบอก FC ครับว่า มันโอเคอะครับมันก็ประทับใจนะกับสิ่งที่ ลุงแกยังเหลือไว้แค่ฟาร์มดีนะฟาร์มดีแกเยอะ พูดง่ายๆฟาร์มดีแกเยอะ นะครับ คือแกไม่ดีอย่างเดียวคือเรื่องอารมณ์ แค่นั้นแหละ แกไม่ดีเนี่ยคือแกคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แค่นั้นแหละ <coughs> ก็แกเป็นคนตรงไง แกเป็นคนตรง นะครับผงผางแต่ใจดีนะครับแต่ใจดี นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนก็คงจะได้ยินเนาะจากปากยายทู่แล้วว่า พ่อเป้เป็นคนยังไง นะครับ ทุกคนก็คงได้ยินกันแล้วแหละนะครับ ก็ตามที่ยายทู่พูดนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลตรงกัน ทุกอย่างมันตรงกันกับสิ่งที่ผมได้ยินมา แล้วท่านก็อยากจะนำเรียนทุกคนว่า วันนี้ นะครับ ผมเชื่อว่า ฟ้าหลังฝนนะย่อมสดใสเสมอ นะครับ ส่วนเรื่องคดีเราจะไม่ยุ่งนะครับ ส่วนเรื่องคดีเรา เรื่องคดีเราจะไม่เข้าไปแตะเขาไม่เข้าไปก้าวก่ายจะไม่เข้าไป วุ่นวายเราก็จะเป็นให้กำลังใจอยู่แบบนี้ นะครับ ให้กำลังใจอยู่แบบนี้เราก็จะไม่เข้าไป ก้าวก่ายไปอะไรกับแกมากนะครับ เพราะว่า ผมก็จะด่าแต่อีดำนี่แหละอีดำ .com นี่แหละนะครับ คนอื่นก็ปล่อยเขาไป นะครับ ผมก็จะด่าแต่อีดำ .com คนเดียว ครับอยากให้ทุกคนเข้าใจครับเนาะก็ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจครับว่าทุกคนเป็นห่วงพ่อพระเอก แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้มีผลอะไร นะครับ ผมอยู่ผมอย่างนี้ ผมอยู่ผมแบบนี้แล้ว นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจให้ทุกคนเข้าใจ ผมก็ยังเชื่อว่า FC หลายคนก็ยังโกรธผมอยู่ นะครับไม่เป็นไรผมถือว่า เราทำดีที่สุดแล้วนะครับนะครับ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่เราได้ยินมาจากยายทู่ ครับนะส่วนคนอื่นจะคิดยังไงก็แล้วแต่ครับนะ วันนี้ก็ให้กำลังใจต่อไปครับพี่ครับจับมือให้แน่นๆครับจับมือให้แน่นๆผมเชื่อว่า ฟ้าหลังฝนนะมันย่อมสดใสเสมอทุกท่านผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ สู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไร มัน คือกำลังใจที่ดีที่มีให้กันนะครับนะโอเคนะครับ